ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 2J ฟาร์ม นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็จะเห็นถุงแดงๆนะครับมาตั้งไว้ทั้งหน้ากล่องนะครับตัวนี้ก็เป็น แร่ธาตุอาหารเสริมนะครับบำรุงงัว REPROMIX PREMIX นะครับซึ่งเขาบ่ได้โฆษณาให้เขานะครับตัวนี้ <laughs> บ่ได้มีโฆษณาเด้อมามื้อนี้นะครับ ผมก็สิมา เลี้ยงงัวนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นงัว ชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่เพศแม่ตัวนี้คือซื้อมาเลี้ยงนะครับบ่ได้เอามาขายนะครับเพราะว่าผมจะ เอาไว้อนาคตเป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็การ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า <laughs> ผมแบบอุ้ยรู้สึกว่าโชคดีนะครับที่มาเจอ งัวชาโลเล่แม่ตัวนี้ก็คือหามาโดนแล้วนะครับหางัวชาโลเล่แนวจังซี่นะครับก็คือส่วนมากนะครับผมจะไปหาซื้อตามตลาดก็จะมีแต่แบบมีเขานะครับตัวนี้คือบ่มีเขานะครับชาโลเล่บ่มีเขานะครับ นี่นะครับ ตอนแรกซื้อมานะครับไอ้งัวตัวนี้ก็จะเป็นดูผอมๆในหลังจาก มาเลี้ยงไว้สักพักนะครับก็เริ่ม ขนนะครับก็เริ่ม เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมๆนะครับขนเหลี่ยมเริ่มเป็นเกลี้ยงกว่าเก่านะครับตอนแรกจะมีแผลมีหยังนะครับเต็มตัวอยู่นะครับ แต่ว่า มื้อนี้ผมก็เลยได้ซื้อแร่ธาตุนะครับ REPROMIX นะครับ REPROMIX PREMIX นะครับ ก็เอามาบำรุงงัวเบิ่งนะครับ ผมจะลองเอาขุนเบิ่งนะครับในระยะเวลา ประมาณ1เดือนนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่เราก็มาเบิ่งนะครับ ก็ นี่นะครับสรรพคุณ มีแร่ธาตุนะครับเสริม แร่ธาตุเสริมวิตามิน A E E D นะครับเป็นแร่ธาตุ อาหารสัตว์นะครับ ตัวนี้นะครับแร่ธาตุนั่นนะครับขนาด5 กิโลกรัมนะครับ ใส่ได้กับหัวอาหารขนาด1ตันนะครับอาหารงัวขนาด1ตันก็ถือว่าเป็นหัวเชื้อที่แบบเข้มข้นเติบนะครับ แต่ว่าถ้าเอาให้งัวกิน เอาให้งัวกินโลดนี่ก็ น่าจะบ่ดีนะครับมัน น่าจะมีโทษกับงัวนะครับเอาง่ายๆนะครับก็คือเราก็ใส่อย่างระมัดระวังนะครับอย่าไปเอาให้งัวกินหลายนะครับเท่าที่ผมเอาให้งัวนะครับก็เอาให้ประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่กับหัวอาหารขนาด1ถ้วยนะครับ1ถ้วยนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ <laughs> เยอะอยู่นะครับหัวอาหารก็คือหัวอาหารนะครับก็คือผมจะเอามาเตรียมไว้นะครับ1ถ้วยกับ1ถ้วยตัวนี้นะครับ1ถ้วย1ชามนี่นะครับหัวอาหาร ผมก็ไว้ในนี้นะครับเอาไว้1ชามนะครับ กับ แร่ธาตุอาหารเสริมนะครับ1ช้อนเอาให้งัวกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูข้างในนะครับว่างัวชาโลเล่นะครับ หุ่นนะครับจะเป็นจังไดนะครับก่อนที่จะผ่านไปใน1เดือนกับการ ใส่อาหารเสริมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งข้างในคอกนะครับ ก็นี่นะครับ <laughs> ให้ดูหุ่นไว้นะครับ ดูหุ่นไว้ ก็คือยังดูผอมๆนะครับ ดูผอมๆ แล้วจะได้ล้างนะขน ดูผอมๆเนี่ยแต่ว่าก็บ่ได้เชิงว่าผอมผอมเติบนะครับ ก็ดูแบบยังมีน้ำมีนวลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาหัวเชื้อนะครับ เอาหัวเชื้อนี่แหละลองผสมกับหัวอาหารให้งัวกินนะครับ ประมาณ1เดือน ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงบ่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอีกเรื่องนะครับ ก็คือการ <laughs> เลือกงัวสายพันธุ์ชาโลเล่นะครับ เพื่อจะเอามาพัฒนานะครับก็เลือกเอาพยายามเลือกเอาตัวเลือดสูงๆดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็มีความเลือดอยากสูงแน่นะครับ ก็ให้ดูนะครับ ราคาก็ที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณราคามา 20,000 กว่าบาทเองนะครับ 20,000 กว่าบาทตัวนี้ก็อยู่นำผมประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็นางก็เริ่มอ้วนแน่นะครับ มาแรกๆนี่คือโอ้ยสภาพ เป็นมีแผลมีหยังเต็มโตนะครับ เป็นสภาพเงาๆนะครับ เป็นเงาๆเศร้าๆหลังจากมาอยู่กับผมผมก็ได้เลี้ยงไว้ดีๆนะครับ ก็เริ่มอ้วนนะครับ เริ่มอ้วนขึ้นมาแต่เก่าก็จะเห็นโครงกระดูกนะครับโผล่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่ก็เรียบเบิดแล้วนะครับขนก็จะเป็นขนยาวๆนะครับ ขนก็ร่วงแน่แล้วนะครับ เป็นขนสั้นนะครับ ก็เหลือแต่จะขุนไว้นะครับ ให้ดูอ้วนๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอกัน EP หน้านะครับ เดี๋ยว <laughs> นะครับมันจะส้นงูหน่อยละเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับก็หามาเบิ่งนะครับว่าหลังจากเขาได้ใช้อาหารเสริมREPROMIX ไปแล้วนะครับ ก็คือสิอ้วนขึ้นอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวเราจังสิพามาชมเบิ่งนะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ